ดีครับทุกคน วันนี้มาครับเว้ย เดี๋ยวมาสอนรับบัฟนะ ผมเพิ่งตื่นด้วย ว่า เดี๋ยวนะ แม่งกระตุกว่ะ อย่าลืมไปติดตามฟอไอทวิตของผู้โฆษณาเนี่ยนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ พิมพ์ตัวเลขให้หมดนะชื่อเราอะไม่ต้องพิมพ์เล็กใหญ่อะไรหรอกใส่แล้วก็พิมพ์เป็นชื่อเราตัวเล็กไปเลย ขอโทษนะครับถ้ามีเสียงรบกวนนะหมาข้างบ้านไม่ใช่ข้างบ้านแต่ข้างห้องนี่แหละ ชื่อเราเป็นพิมพ์เล็กที่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวก็ได้ ง่ายกว่าเยอะเลย นะครับ โหลดดิ้งไว้นะแล้วสักครู่เนี่ยได้แล้วนะแค่นี้ก็ได้แล้วนะกับ บัฟขอให้เราใช้ชื่อทวิตเราเป็นตัวเล็กแล้วก็ไปติดตามผู้โฆษณาสองคนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะ เห็นปะ ง่ายๆนะครับกับวิธีการรับบัฟถาวร รวดเร็วทันใจนะถ้าใครอยากเล่นด้วยก็สามารถทักมาได้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้เลย ถ้าใครอยากเล่นนะ ถ้าใครไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องทักไปละไป <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ตอนต่อละ